วันเมือ่อไนโกรมาทบจมเขาชิงเชือเสียงทางขันโนวันเมื่อไนเขาเตรียม,มรัดนี้สิบเครื่องมินเฮลิคอปเตอร์อันไว้หรือเสือเปินในกำพ่าวาในเขาเครื่องมินเฮลิคอปเตอร์ในไว้ตาใจตื้อในการจอยแถมก้นทบตั้งหยับผุดอําว่าตีเปลี่ยนเพียปังตึกเพี่สภาว่าเพียน้ำทมเพีลายลายเซียนหรือเสีนนั้นอํากา ไห้ต่ใอจอแถมในการตับซึกเปืตาโตอสอ่งมักกองจินยามเล่โตอส่งกวนเจอในกบป้าอยู่ยาวเหลืนั่นตับซึกเขายังเอาใจตื้อในนากันลำลองแทงหลายๆเแมวอยู่คาเย,ยากำนนเข้ามาต้ยจอมกันคานอเครื่องมีนเฮลิคอปเตอร์ชิปอันอันไว้เรือเป,ปือนในกำผาอันว่านั้นตีเปลี่ยนเจื้อหลายหในคานาออันในที่ชิป เป็นเอฮักอาปาสังออก z ้มเสียงเหมือนจึงตีห้องว่าอาปาเย้อนเปือว่าห้องมืดจับชบกันง่ายๆว่า a p a าชว่าไหนขคาเยา้าเครื่องมินเฮลิคอ,อปเตอร์ a p a าเชลำหนถูกเฮดซากเอาในจึงเมื่อโฮมตุมอเมริกาไลมินเค้ืนภาพบอกอ่อนตั้งสุดวันที่30เดือนเกาเหงเกาปากเจิบ้า เดมีกาคันอยู่หมอกสิบแปดล้านดอลลาร์เครื่องมินอบบาบะเสริได้เดมีใจเครื่องจากอยู่ชองอันและใจไว้พัดสี่อันเดมิลอยู่ชามอันหนึ่งโจมองเดมีนำกัดมินกว่าไกลไล่สองปากแปดสิบสี่ลักต่อโจมองว่าไหนใครา ตีคึกย้ำของเครื่องมีนอาบาเชเฮลิคอปเตอร์ลำในกาย้อนว่ามันใจกงจากสองปากสามสวนเชนสามสิบมามาและยังใจหมักแตกเ g m หนึ่งสี่ีเพลไพรยแทงรุก่อนในเย้าอันไรที่เก่าไม่มีเศ้าหก เครื่องมินเฮลิคอปเตอร์ไม่มีเ้าหกในเฮ็สร้างออกในเมืองเลช้าและไยมินึ้นผ้าปอกอันตั้งสุดวันที่14เลิน12เฮงเกาปาก77เครื่องมินไม่มีเ้าหกเฮลิคอปเตอร์ลำในเดมีกาคันอยู่หม้อ้าล้าน โดถึงเซาฮาลานตัละในขายาหนึ่งจมองมีน้ำกัดมินกว่าไกลล่สองปากเกาัิกิโลต่อจมองในขายาเครื่องมินลำในยังมีน้ำกัดยุคอันนักเลยดเต้น้ำกัดมันยุกเครื่องมินอันกวนเมืองขี่นั่นไล่ไงเงีมอ่อนกล่วยในเยา้า อันไลที่แปดเป็นไม้มีซสาวแปดอนฮอนด์เครื่องมินไม้มี่สาวแปดในในถูกส้างในเมืองละช้าไลมิเครืผ่ผ้าปอกอ่อนตั้งสุดเลิศหนึ่งเหงเกาปากเจ็ดชิบเก่าเดมิกาคันอยู่หมอกชิบห้าต่อถึงสิบหกล้านต่อล่า ต้องเตะมีน้ากัดบินกว่าไกลไล่สามปากลักกิโลเมตรต่อชั่วโม,มงในขายา้าเครื่องมินไม้มีสาวแดเฮลิคอปเตอร์ลำในยังมีกองจากเลหมักเียกติดกึกจอมไวส้สีอยู่ที่ไกลๆเสิยังมีน้ำกัดยื้อกัดจู้ผู้เขียนอันอยู่ที่ตับเขียนไรลูก,ก่อน อนไที่เจ็ดเป็นกาห้าสองเฮ็ดออกในเมืองเรืชาเตมินขค้ืนผ้าบอกอ่อนตั้งสุดวันที่สิบเจ็ดเลือนเจ็ดเฮงเาปากเกาสิบเจ็ดมีกาคันอยู่ดีสิบหกล้านต่อล่าหนึ่งโจมองมีน้ำกัดมินกว่าไกลไล่สามปากลักกิโลเมตรต่อโจมอง มินกาห้าชองในเป็นเครื่องมินเฮลิคอปเตอร์อันมีตั้งไว้สูงเตี้ยเลยเป็นเครื่องมินอันลงเหลยเล็บเห็นต้วในองตีเปลี่ยนปังตึกเสียมก้าเป็นเครื่องมินอันเฮ็ดไฮไลท์รถถังก้ากับเล็กนั่นอลไงไงๆรู้ก่อนอันไรที่เจ็ดเป็นแอนเฮกเกาน แอนฮกเอาสวนน้เป็นเครื่องมินเฮลิคอปเตอร์โตส่งโคอันไว้กึกเฮต่างเครื่องมินของตัพซึกนาโตแอนฮกเอาสวนในผู้ที่โครงสร้างเฮ็ดออกมาก็เป็นนาโตเฮลิคอปเตอร์อินดัสเททรต่เตเป็นมากเครื่องมินลำในจุมอวีลนาโต้ฮามเมองไลโคมือกันเซฮิตสร้างออกมาอยู่เยาเจ้านั่นก็เป็น พรั่งเศดเยอรมนีไพวันตุกอิตาลีนเนเธอร์แลนด์และเมืองอังกฤษ U.K. การคันเครื่องมินลำในโกตีอยู่30ต่อถึง35ล้านยูโรไดมินเครื่ผ้าปอกันตั้งชุดวันที่18 22, เหลือน12เฮงเกาปากเกา เครื่องมินแอนเฮกเกาชนเฮลิคอปเตอร์ลำในเ่งดวต่โต้ส่งคู่ของซึกเลไวไหโต้ส่งก้นซึกไหวกึกเฮ่ตั้งเครื่องมินหนึ่งกำติดมีการโต้ส่งก้นซึกเลยตั้งนำต่อถึงเช้าก็ลนเครื่องมินลำในถูกเฮ็ดช่างออกมาตั้งนำสามปาหกสิบหกลำว่าในขยรว ันไลที่ห้าเป็นกุทาเวทแลนด์ awu หนึ่งสามเก้าบอยู w ในไลเฮดสร้างออกมาสี่เส้นอยู่ยาวเปอร์ตาโตสูงแคบคึกตอน vip และเปอร์ตาโตสูงภูเก็ตเขยิ้จอมใช้พังเปอร์ตาโตสูงคนหมอหมอยาพองยามคึกคัก แลเปืตาเลีเลียบเห็นด้วยจอมพังปังหลโครงการผู้คงสร้างเฮ็ดออกมาก็เป็นอากุตเทเวดแลนด์ไลมินเค้ืนผ้าปอกอ่อนตั้งชุดมือปีสองเฮงหนึ่งหนึ่งลำเตมีกาคันอยู่ดี12ล้านต่อล่าไว้เสียป้นการกดทัด มีไลเฮิงฉี่เหงจโมองเย้าไลไว้ฮับห้องนอกเืองแอฟเอเอและลไลไว้ข้องตาเฮ็ดออกมือปีสองเฮงฉีโตเลียวมีผู้สังซื่ออยู่ตั้งน้ำหนึ่งปาก70็ดสลำแลนผู้สังซื้อมีอยู่เร้าสามเมืองในคาเย,ยา้าอันไลที่สบ เป็น A.W. 1.1เมอรินเน a w 1นลมินเคลื่อนผ้าปออ่อนตั้งสุดเมื่อปีเฮงเกาปากแปดสิบเจ็ดและผู้ที่โคงสร้างเฮ็ดออกมาก็เป็นเฮลิคอปเตอร์เวสแลนด์ของเมืองอังกฤษแหละอากูตาของเมืองอิตาลีเลยโฮมมือกันเฮ็ดสร้างออกมาอยู่เยาา เครื่องมินเอว 1, น1หนึ่งส่วนหนึ่งในหนึ่งโจมองมีน้ำกัดตั้งมินกว่าไกลไล่สามปากเกาลักกิโลต่อโจมองในคายเย้าเลขเครื่องมินลำในลไใจเตือเปลี่ยนตั้งการเมื่อปีเฮงเก้าปากเก้าสเก้าใจเตือในการตับชึกและปุ่นตาขนชึกปุนตาตับชึกกตแค่เฮ้กัง เธอลําน้ำในขายา้าอันไลที่สมเป็นมี3าห้าแอมมี3าห้าแอมใน1โจมองมีน้ำกัดเินไลตั้งไว้แห้งสูงชุด3ปาก10กิโลลักต่อโจมองผู้ที่โคงสร้างเฮ็ดออกก็เป็นห้องการเฮลิคอปเตอร์ใหม่ของมอสโก ใจตื้อเมื่อปีเองกเกาปากเจ็ดชอูดใจตือ้อโกเปลี่ยนตับกลางหาวเมืองแสวนโตเหลียวมีพูดใจตื้อในกำผาตั้งนำสามสิบเมืองไปในขายา้าอันไลที่ช้องเป็นเีหสินุก หนึ่งชั่วมงมีตังไว้มินไก่ไ่สามปากสิบหาลักกิโลต่อชั่วโมงห้องการผู้ดีของ้างเฮ็ดออกโกเป็นโปิงหนึ่งล้าเตียมีกาคันอยู่ดี่สิบล้านสามแสนต่อล่าในขายาวเป็นเครื่องมินอันยุคน้ำนักไล่ลีเล่เป็นเครื่องมินอันโตส่งกองหลงแล่มักมือจือนยามของตับซึก ในโคจตื้อตับสึกตั้งหลายในคายาวเครื่องมินีเฮก47ชิชีนกในไล่ถูกขายปั่น16เมืองเล่เมืองที่ใจนำเสียเป็นโกเป็นตับกลางเฮาจึงเมืองโฮมตุมอเมริกาแล่ตับกลางเฮาของเมืองอังกฤษ U.K ในคายาว อันเลยที่หนึ่งเป็นยูโรคอปเตอร์ X3 หนึ่งโจมองมีตั้งไวมินเกาะไกลไลสี่ปากเจ็ดสิบองลักต่อโจมองผู้ที่โคงสร้างเฮ็ดออกก็เป็นเฮลิคอปเตอร์เอปย้อนว่าเฮลิคอปเตอร์ลำหนมันเตะออกทางผางมาเหมือนเครื่องมินและตั้งเฮลิคอปเตอร์กึกกันสีมันเฮ็ดให้เร็ว เป็นเครื่องเมีนอันไว้เลยสีเปิลในกําผาในอยู่ขาเยาเครื่องเมีนยูโรเฮลิคอปเตอร์ลำในถูกสร้างมาเปิดตาฮับแขกคึกตอน VIP แหละเปิดตาปันเล็บเฮียนด้วยจอมผังปังหลายในคาเยา พี่น้องเขาเขาค่ะเจ้ออันลาดมาเจ้อในกอเป็นเครื่องมินเฮลิคอปเตอร์ซิบอันอันไว้เลยเสบืนในกำพาว่าในค h อ o อพี่น้องเขาเขาค่ะสังว่ามีติคงตุกยอมอัมแมนจอมในกาเขายอมนอมใหญ่นำอยู่ค่ะพี่น้องเขาเขาค่ะชังว่าไจใจตั้งหูอิดอดปิดปวดป้วในจึงอย่าเปี่ลืมต็ดติดตามเลยต็กสับใครเปลืเปลียนแห้งใจเปิตืตาสิบช่าง เฮ็ดวิดีโอใหม่ๆออกมาปั่นแทงสีกดำขาไม่สุข,ข้า